สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเกี๊ยวนึ่งรับประทานกันค่ะ เรามาดูส่วนประกอบนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะต้องมีตัวแผ่นเกี๊ยวนะคะ เราซื้อมาจากตลาดก็จะเป็นแผ่นเหลี่ยม ตัดเป็นกลมๆลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนประกอบอื่นนะคะ เราก็จะใช้ตัวกุ้งค่ะ ประมาณสองขีดหรือสองร้อยกรัม ต้นกุ้ยช่ายนะคะ ให้หั่นฝอยๆเลยค่ะ หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็หอมใหญ่สับ ห้าสิบ กรัมค่ะ เราไปดูส่วนประกอบของตัว อันนี้คือตัวไส้ทั้งหมดนะคะ น้ำมันงา สามช้อนโต๊ะ เราจะปรุงด้วยน้ำมันงา แล้วก็ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทย หนึ่งช้อนชา แล้วเราจะใส่ตัวขิงให้สับละเอียดนะคะ ประมาณสักหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตัวช่วยของเราก็คือผงปรุงรส หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่เราจะใช้น้ำส้มสายชูหมักค่ะ มีขายตามห้างนะคะ ถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำส้มกลั่นได้นะคะ สามช้อนโต๊ะ น้ำมันงา หนึ่งช้อนโต๊ะ เหล้าจีน หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ตัวน้ำตาลเศษหนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ ส่วนของกุ้งนะคะ เมื่อเราแกะหัวหางออกให้หมดอย่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำค่ะ แล้วก็ขยำนะคะ ขยำอย่างนี้ค่ะ ล้างประมาณขยำแรงๆค่ะ ให้เมือกของกุ้งให้หมดเลยนะคะ ให้สะอาด ล้างประมาณสักสิบน้ำขึ้นนะคะ อันนี้คือกุ้งที่เราล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำจนแห้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้เครื่องปั่นเลยค่ะ อ่า กุ้งของเราก็ปั่นเรียบร้อยนะคะ ก็จะออกมาลักษณะหนึบๆนี้ค่ะ เรามาปรุงไส้ของเกี๊ยวนึ่งกันเลยค่ะ ใส่กุ้ยช่ายค่ะ หอมใหญ่ ขิงแล้วก็ตัวช่วยของเรานะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ ตัวน้ำมันหอย ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ตัวน้ำมันงาเพิ่มความหอมค่ะ แล้วเราก็ จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมของไส้ของเกี๊ยวนึ่งของเราเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆพักไว้ในตู้เย็นค่ะ สิบห้า นาทีก่อนนำมาห่อนะคะ เดี๋ยวเราไปพักในตู้เย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำส่วนของน้ำจิ้มกันค่ะ เรามาทำส่วนของน้ำจิ้มเกี๊ยวนึ่งของเรานะคะ สูตรนี้จะหอมอร่อยเลยค่ะ อันนี้คือน้ำส้มนะคะ ใส่ซอสปรุงรสเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันงาค่ะ เหล้าจีนค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วเราก็คนให้ตัวน้ำตาลละลายนะคะ ก็จะมีความหอมของตัวเหล้าจีนน้ำมันงานะคะ ตัวน้ำส้มสายชูหมักเนี่ยเขาจะเป็นสายชูน้ำส้มสายชูหมักข้าว ข้าวหอมมะลิอะหอมเวลาเรากินกับเกี๊ยวนึ่งของเราก็จะอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปห่อเกี๊ยวกันนะคะ เราพักไส้เกี๊ยวนึ่งของเราไว้ สิบห้า นาทีเสร็จแล้วเรามาห่อค่ะ แล้วเราก็เตรียมไว้นะคะ อันนี้รองใบตอง เอาน้ำมันลงนิดนึงค่ะ เวลาเกี๊ยวเรานึ่งเนี่ยก็จะได้ไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเรามาห่อกันค่ะ ไส้เราก็ใส่ประมาณเท่าลูกชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ แบะๆนิดนึงค่ะ แล้วก็เอาแป้งมันที่เราตำไว้เนี่ยอย่างนี้นะคะ ห่อแบบง่ายๆเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ ห่อแบบธรรมดา เราก็จะห่อไปเรื่อยๆจนไส้ของเราหมดนะคะ อันนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ตรงจุดตรงนี้เนี่ย มี มีลายนะคะ เราก็ใช้ส้อมก็ได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ บีบลงไปอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะมีจีบนิดๆ ห่อแบบง่ายๆอย่างของเราอะค่ะ ก็อย่างนี้ค่ะ ก็จะออกมาสวยๆอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ว สูตรอันนี้เนี่ยปริมาณที่เราบอกเนี่ยก็จะได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตัวค่ะ เราวันนี้เราก็จะนึ่งให้ดูสักส่วนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ ไว้ได้สักวันสองวันนะคะ แล้วเราก็อยากกินก็นำมานึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำให้เดือดแล้วนำไปนึ่งนะคะ น้ำเดือดก่อนนำไปนึ่งนะคะ เราก็จะเอา น้ำค่ะ พรมหน่อยนะคะเพราะว่าเกี๊ยวเราเกี๊ยวนึ่งเราก็จะไม่แห้งเกินไปค่ะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ ให้เอาเกี๊ยวลงนึ่งเลยค่ะ ประมาณเจ็ดนาทีค่ะ เรานึ่งเกี๊ยวมาเจ็ดนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ลืมบอกไปใช้ใช้ไฟระดับกลางนะคะ โอเคค่ะ สุกเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟเกี๊ยวกันเลยค่ะ เกี๊ยวนึ่งของเราก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆทดลองทำดูค่ะ อร่อยกินเป็นของว่างได้เลยนะคะ แล้วก็วัตถุดิบหาง่ายๆค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ